สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Riding Channel ครับ กับผมกอล์ฟ Riding เราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นการทดสอบสมรรถนะของรถสปอร์ต ในสนามแข่งระดับช้างอย่างช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็เป็นตัว All New Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ซึ่งจะทำการทดสอบสมรรถนะในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ ดีไซน์รูปทรงนะครับ การอัพเสริมเติมแต่งในเรื่องของฟีเจอร์ในเรื่องของออปชันมาให้ว่าการขับขี่เค้นสมรรถนะสนามเนี่ยเป็นอย่างไร ติดตามให้ดีครับ รับรองว่าสนุกสนานเร้าใจครบรสแน่นอน เอาละครับผมกลับมานะครับหลังจากที่ได้ลงไปทดสอบขับขี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม run run ละ สิบห้า นาทีนะครับกับตัว All New CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้ต้องบอกว่า ประทับใจนะครับในส่วนของ เรื่องของการดีไซน์รูปทรงที่มีความเพรียวกระชับ ด้วยท่านั่งนะครับพักเท้าหรือเบาะหรือองศาในการ slope ของถังน้ำมันเนี่ยมันทำให้เราก้มลงไปได้แนบสนิทกับรถ นะครับแล้วก็ทำให้ ลดอาการแกว่งหรืออาการเหวี่ยงการส่ายไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์เรื่องของ Aerodynamic แล้วก็ Riding Position ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ เครื่องยนต์ดีกว่านะครับต้องบอกว่าในสนามเนี่ยเราสามารถทำ performance ได้แบบเต็มที่นะครับกดออกไปได้เต็มที่เลย top speed ทำกันอยู่พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆคนเนี่ยก็ทำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ up นะครับซึ่งมันก็เพียงพอแหละนะสำหรับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับที่เป็นแบบสี่วาล์วแบบนี้อัตราเร่งค่อนข้างที่จะมา มาดีนะครับแต่ไม่ถึงกับกระโชกโฮกฮากเป็นย่านความเร็วที่มาแบบเรียบและต่อเนื่องก็คือว่ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งไม่เหนื่อยการควบคุมแล้วก็ สำหรับคนที่ skill ไม่ถึงหรือว่าอยากจะขึ้นมาขับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จากรถเล็กเนี่ย มันรู้สึกไม่กลัวกับอัตราเร่งของเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดแรง torque ที่เหมือนจะกระชากออกไปทำให้เวลาเราขับขี่ในสนามเนี่ย นะครับ performance มันสามารถได้เต็มที่แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าความเร็วที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันไม่จี๊ดมากจนเกินไปนะครับแต่ต้องบอกว่า เวลามันมาเนี่ยนะครับมันมาเนียนๆก็จริงแต่ว่า top speed หรือว่าความเร็วเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาในส่วนของ slipper clutch ที่ให้มานะครับหลายๆคนอาจจะแบบ ไม่จำเป็นหรือว่าจำเป็น จริงๆแล้วอ่ะถ้าขับขี่ทั่วไปเนี่ย มันก็ใช้ไปบางจังหวะในการรวบเกียร์เร็วๆแต่ในสนามแข่งเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อเรามาสุดเกียร์หกแล้วเนี่ย แล้วต้องไปรวบเกียร์เพื่อจะเข้าโค้งเนี่ย จากหกมาห้า สี่ สาม สองเนี่ยมันต้องรวบแบบห้า สี่ สาม สองถ้ารถไม่มี slipper clutch นะครับในการรวบเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยรถมันจะมีอาการดึงของ engine ทำให้ล้อหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะสไลด์หรือว่าเสียการทรงตัวแต่ slipper clutch มันช่วย control รถแล้วก็พลิกเลี้ยวไปได้ซึ่งมีไว้อะนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ Honda เองก็ จะเสริมใส่ในตอนนี้รถสปอร์ตทุกรุ่นมีหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ Honda เน้นแล้วก็ให้มาเนี่ยนะครับกับระบบโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down เนี่ยซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ความหล่ออย่างเดียวแม่งทำงานดีมาก มันช่วยซับได้ดีมากเวลาเรากดเบรกเนี่ย แล้วช่วงหน้ามันยุบ ยุบก็จริงนะครับยุบเร็วแต่ขึ้นช้านะครับต้องบอกว่าโช้คอัพหน้าเนี่ยถือว่า ไม่หล่ออย่างเดียวยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานส่วนในเรื่องของยางที่ให้มาติดรถ อันนี้ก็ถือว่านะครับ ประทับใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่ายางติดรถเดิมๆเราจะสามารถ ขับขี่โหนในโค้งทำความเร็วในโค้งนะครับร้อยกว่าซึ่งต้องบอกว่าโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่ขับขี่ไป รถก็เบา เพรียวกระชับอัตราเร่งก็ดีนะครับและช่วงล่างมั่นใจได้ก็ขี่แล้วรู้สึกสนุกมั่นใจ นะครับ แต่นะครับมันก็ยังมีเรื่องของจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรามองว่าแหม มันน่าจะที่จะ สามารถเพิ่มได้มากกว่านี้น่าจะเป็น radial mount มาให้เลยก็อันนี้ก็จะหล่อมาก นะฮะก็จะหล่อมากเลยแต่ว่าโอเคแหละมันเอาอยู่อยู่แล้วแค่สอง pot เหลือๆนะครับดิสเบรกหน้าหลังทำงานได้เต็มที่ในสนามแข่งอาจจะใช้ไม่เบรกหลังอาจจะใช้แค่ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่เราหนักที่เบรกหน้าเพราะนั้นถ้าคนที่ขี่แบบเร็วๆนะครับหรือว่าอยากสนุกใน circuit เนี่ย ก็อาจจะมีการปรับเซตในเรื่องของระบบเบรกให้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับโดยรวมนะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ใหม่เนี่ย นะครับเป็นรถที่ขี่รถสนุกรู้สึกสบายไม่ต้องไปโหเครียดกับกำลังเครื่องยนต์เครียดกับตัวความหนักของรถ นะฮะและนี่ครับก็คือ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ครับ